สวัสดีค่ะส้มไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราก็จะมีของดีๆมาแนะนำกันอีกค่ะ เกิดเนื่องจากความที่ทางเรานะคะ ต้องการแบบอยากจะชิมผัดไทยเส้นจันทร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ work from home นะคะ อยู่ในบ้านช่วงโควิดแบบนี้นะ เราก็มี product ดีๆ นี่ไง Grab Thai Go นะคะ กับเซตชุดผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการทำกันในบ้านกันให้ดูเลยนะคะ มีความเป็นแม่ศรีเรือนกันเลยเทปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ส้มไปเรื่อยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ชุด Grab Thai Go ก็จะเป็นชุดทำผัดไทยกุ้งแบบนี้เลย street food มาอยู่ในรูปแบบที่สามารถทำกินเมื่อไหร่ก็ได้ที่เรานึกถึงนะคะ อันนี้นะคะเซตผัดไทยเนาะก็แกะออกมาก็จะมีของให้ตึ๊บๆแบบนี้เลย ก็จะมีเส้นจันทร์ตรงนี้ มีส่วนในน้ำซอสนะคะ มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีเขาเรียกเป็นหัวไชโป๊นะคะ แล้วก็จะมีพริกน้ำส้ม แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงตามแบบฉบับผัดไทยเป๊ะๆเลย วิธีการทำนะคะ ก็ตั้งน้ำเดือดไว้แล้วก็ต้มเส้นไว้สักนิดนึงนะคะ ทิ้งเส้นลงไปต้มในน้ำเดือดสัก 3-5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาพักน้ำเย็นแล้วก็ทิ้งให้แห้งแป๊บนึงจ้า ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันกันเลย คือใส่ไชโป๊เข้าไปแล้วก็ผัดกับน้ำมันให้มีพอมีกลิ่นสักนิดนึงนะคะ ตามด้วยเส้นลงไป ใส่ซอสลงไป ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่วเข้าไปจ้า คนให้เข้ากันนะ และตรงนี้ก็คือผัดไทยที่เราทำมาจาก Grab Thai Go ค่ะ ผัดไทยกุ้งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยที่ Grab Thai Go จ้า อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวผัดไทย Grab Thai Go นะคะ ในคอลเลคชัน Thai Street Food ค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆ 3 step เท่านั้นนะคะ เลือกเติมได้ด้วยว่าเราจะใส่พริกป่นหรือว่าเป็นตัวน้ำส้มสายชูเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ลองมาสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเติมเนื้อสัตว์หรืออะไรได้เลยตามที่เราชอบนะคะ ผักก็เพิ่มได้นะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนค่ะ